แบบนี้สิ ถึงจะได้สู้สะดวกสะดวกหน่อย
ฉันไม่ได้อยากสู้กับแก ฉันแค่อยากพาพ่อกลับบ้าน
ถ้าเธอไม่อยากสู้ ง่ายนิดเดียว เธอก็ส่งไม้ตะพดวิญญาณมาให้ฉันสิ
ไม้ตะพด ไอ้ไม้มีไม้ตะพดอีกอัน ไม่ใช่ของลูกผู้ชายเหรอ
ฉันละเกียดแกจริงๆพันเทพ แกเที่ยวหาเรื่องฉันกับพ่อไม่เว้นแต่ละวัน ไก่แค่ไม้ตะพดอันเดียวเนี่ย
เกลียดเหรอ นี่เธอ เกลียดฉันนี่ลงคอจริงๆเหรอไม้ ฮะ ไอ้เมฆ ไม้มันเกลียดฉันวะ
อย่ามาปั่นหัวฉันหน่อยเลย อยากฆ่าฉันก็เข้ามา
ได้
พี่ว่า
แกไม่ได้ขาเป๋ นี่มันอะไรกันอะ ฆ่าเธอสิพันเทพ แต่คราวนี้แกต้องเอาให้ตายนะ เพราะถ้าฉันไม่ตาย ฉันเอาแกตายแน่
ฉันก็อยากจะตายด้วยฝีมือถ้าใจจะขาดไหม
ทีนี้แหละ จะร้องขอชีวิตยังไงก็เชิญ แก พ่อไม่ต้องมาห้ามฉัน คนอย่างมัน เลวยังไงก็เลวอยู่วันยังค่ำ สู้ให้มันตายซะตั้งแต่ตอนนี้ ชุมชนเราจะมีความสุขขึ้นอีกเยอะ
เธอจะฆ่าฉันเหรอไม้ ฉันจะบอกเลยให้นะ ถ้าฉันตาย เธอนะ จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต
ทำไมฉันต้องเสียใจที่ฆ่าคนเลวๆแบบแกด้วย
อยากรู้ใช่ไหม ก็เพราะว่าฉัน
พันเทพ
ก็เพราะว่าฉัน
พันเทพ
คือพ่อของเธอยังไงล่ะไม้
โกหก แกอย่ามาโกหกเพื่อเอาตัวรอดหน่อยเลย
โกหกหรือเปล่า เธอก็ลองถามไอ้เมฆ คนที่เธอเรียกมันว่าพ่อดูสิ
ไม่จริงใช่ไหมพ่อ พ่อบอกฉันมาสิ ว่าพันเทพมันแค่โกหก
มันเป็นความจริงลูก พันเทพ เป็นพ่อแท้ๆของลูก
ฉันสลับตัวลูกของฉัน กับลูกของไอ้เมฆ เพื่อให้สืบทอดไม้ตะพดต่อจากมัน เพื่ออะไรวะ ก็เพื่อว่าวันหนึ่ง มันจะได้กลายมาเป็นของฉันยังไงล่ะ ทีนี้ เข้าใจแล้วใช่ไหมไม้
มันหมายความว่าไงอะพ่อ
ก็หมายความว่าแกไม่ใช่ลูกฉัน แต่แกคือลูกของไอ้เมฆ
ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมพ่อ ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ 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 ไม่จริง
BUGABOO INTER